สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เปิดฉากศึกเลือกตั้งผู้ว่ากทม ชัชชาติ ปะทะดร.เอ้ โชว์นโยบาย ยังไม่ทันที่รัฐบาลจะประกาศให้เลือกตั้งผู้ว่ากทม แต่ว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งได้แสดงความพร้อมยิ่งกว่ารัฐบาลออกมาแล้ว ทั้งนายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ว่าที่ผู้สมัครอิสระ และนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ว่าที่ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ ต่อไปนี้คือเนื้อหานโยบายของสองว่าที่ผู้สมัครที่โชว์เป็นตัวอย่างก่อนศึกการเลือกตั้งจะปะทุขึ้นในไม่เกินกลางปี 65 ตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีให้สัญญา นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ว่าที่ผู้สมัครอิสระ นโยบายเน้น 4 ด้าน ภายใต้สโลแกน เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ประกอบด้วย 1. People เรื่องคน เน้นระบบเส้นเลือดฝอยและคุณภาพชีวิต 2. ดิจิทัล เรื่องเทคโนโลยี ต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยบริหารงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อลดขั้นตอน 3. Green เรื่องสิ่งแวดล้อม เน้นเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม ขยะ ควันพิษ และฝุ่น 4. Economy เรื่องเศรษฐกิจ เพราะเมืองอยู่ได้ด้วยเศรษฐกิจ ตอนนี้เศรษฐกิจมีปัญหา เมืองต้องมาช่วยดูแลเรื่องเศรษฐกิจของคนให้มากขึ้น พยายามสร้างโอกาสคน ลดขั้นตอน หนุนให้เศรษฐกิจฟื้นคืนมา ด้านนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ หรือดร.เอ้ ว่าที่ผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์ เน้นสโลแกน เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้ นโยบายด้านการศึกษา ตั้งใจให้กทม.มีโรงเรียนสาธิตทุกเขต ให้เด็กเรียน2ภาษา รู้ coding รู้ AI รู้ควอนตัม เปลี่ยนกรุงเทพเป็นเมืองสวัสดิการ ดูแลพลเมืองทุกคนอย่างมีคุณภาพ ทั้งการจัดการสาธารณูปโภคพื้นฐาน การขนส่งมวลชน ถนน ฟุตบาท การจัดการศึกษาฟรี ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ และดูแลเรื่องการรักษาพยาบาลตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงสูงอายุ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ